สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมเจ้าตัวนี้เลย Toyota Corolla altis 1.8 v navi ปี 18 ไมล์แสนกับ 7,000 ราคา 469,000 บาท ใครเร็ว เอาไปครับคันนี้มีคันเดียวเลยครับเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่ และที่สำคัญราคาก็เปิดมาพร้อมกันเลย ผมจับมือถือมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน น่าสนใจมากๆ เพื่อนๆไปดู ดูเลยนะครับ นี่คือตัวท็อปของเจ้า 1.8 Navi นะ Navi ทะเบียนนี้นะครับเพื่อนครับ ดูเลยใครสนใจนะครับ ซื้อสดไม่มี VAT จ่ายเท่านี้ออกรถได้เลย ดู ไม่มีขยับเลยแล้วรถสวยมากๆครับ อันนี้คือ รถที่เพิ่งมาถึงนะครับ จริงๆมาถึงตอนเช้าแล้ว ผมรอราคาอย่างเดียว มันมาถึงปุ๊บก็รีบส่วนกลางรีบทำราคาให้ครับ เพราะว่ามีลูกค้านะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงนะ อยู่ใกล้ไกลเราบริการกันได้หมดนะครับหมายถึงว่าในส่วนของข้อมูล และในส่วนของการแนะนำตัวรถ ผมบอกเลยว่าคันนี้ผมแนะนำสวยมาก ยางเป็นปี 23นะเพื่อนนะนี่ ขอบ 16 ขนาดยางจะเป็น 205 55 R16 แม็กโรงงาน สวยมาก มาดูว่าเลขไมล์เท่าไหร่จริงๆ ใครกำลังหาเครื่องสวยๆ แรงๆ นะ คันนี้ดูเพื่อนๆดู นี่ยังไม่ได้คลีนยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะ เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะ รุ่นนี้นะครับท็อปสุดของเขาแล้ว นะครับ ในส่วนของการสตาร์ทก็จะเป็น push start นะ มา เมื่อวานผมรีวิวคร่าวๆไปวันนี้ผมรีบมาจัดการให้เลย คันนี้นะ มันมาถึงเมื่อวานตอน เย็นๆวันตอนเย็นผมก็เลยรีบจัดการให้พวงมาลัยเป็น 3 ก้าน ทรงสปอร์ต multifunction นะ Cruise Control นะครับ อยู่ด้านล่างนะ 1.8 และที่สำคัญ Paddle Shift โคตรเท่เพื่อนๆ นี่คือท็อปสุดของเขา Paddle Shift เล่นเกียร์ จากเกียร์ออโต้ไปเกียร์ manual ได้เลย มันอย่างเร้าใจแน่นอนที่สำคัญ ใหม่มาก เอ๊ะกุญแจได้ 2 ชุดเลยเพื่อน ดู สวยๆเลย นี่ผมชอบมากเลยนะครับ เป็นตัวกดขึ้นลงนะครับ นี่คือตัวท็อปของเขา จอเป็น touch screen นะครับ นี่สวยๆว้าวมากเพื่อนๆนี่ผ้าหลังคายังสวยๆอยู่เลยยังไม่ทำอะไรนะฮะ เบาะจะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ ลายตะเข็บจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะสวยๆโอ้โห ใครเอาไปใช้นี่ คุ้ม บอกเลยว่าคุ้มเพื่อน มาผมพาไปดูเนี่ยเห็นไหม น็อตประตูเดิมๆไม่ต้องห่วงเพราะว่า มีหน่วยงานคัดกรองให้เราได้อุ่นใจไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ มีตรวจเช็คให้ มีคนตรวจเช็คเกรดรถให้อย่างนี้นะฮะ ว้าวมาก นี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับใครอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะ หลายท่านบอกว่าเออผมอยู่ไกลจัง อยู่นครพนม อยู่สุราษฎร์ธานี อยู่เมืองเลยหนองบัวลำพูบ้านผมเองก็ซื้อได้ครับเพื่อนไม่ต้องห่วง นี่ 1.8 V Navi ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมี เดี๋ยวผมดูน็อตด้านหลังให้ อ่ะน็อตหลังมีแกะทำสีหนึ่งครั้ง แต่ว่าโครงสร้างเดิมครับ ส่วนมากก็จะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยนี่เดิมๆนะ เดิมๆไม่มีนี่ตะเข็บเดิม ส่วนมากก็จะเป็นนิดๆหน่อยๆก็อาจจะรอยบุงรอยบุบบ้าง ก็ถอด ทำสีให้เนี่ย ซีลเดิมๆสีสวยนี่ฮะ โอ้โหเพื่อนๆครับ ใครหาตัวท็อปนะ คันนี้โคตรสวยปี 18 ปี 18 มันว้าวมาก นี่เบาะข้างคนขับนะ จะเป็นไฟฟ้านะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับ แอร์แบ็กคันนี้ น่าจะ6หรือ8ลูกนะ น่าจะ6ลูกนะเพื่อนนะ อันนี้นี่ สวยมากๆนี่ กระจกมองหลังเป็นตัดแสงอัตโนมัตินะเพื่อนนี่ตัวท็อป สวยมากครับ ใครสนใจรีบโทรมาคันนี้ มีคันเดียวด้วย ก่อนที่มันจะถูกส่งไปที่ลานประมูล บอกเลยประลานประมูลนี่เพื่อนๆ น่าจะสู้พ่อค้าไม่ไหวหรอกนะ ก็ลองดูครับว่าใครสนใจหรือว่าอยู่ในใจอยู่แล้วอยากได้ตัวนี้ 1.8 V Navi ตัวท็อปปี 18 นะครับ ราคา 469,000 บาทเท่านั้น ใครอยากได้โทรมาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้ และที่สำคัญอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม ก็กดลิงก์ไลน์ซึ่งอยู่ในใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกัน เพื่อนๆครับ อย่าพลาดคันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ